และยิ่ง มาเลยออกมาเลยมา ออกดินะแม่นะแล้วอย่างที่ปอลิตึงหน่วยกู้ภัยเขาไปล้างป่าช้าน่ะหญิงใดชายใดมีเลข7น่ะ17 27 37 47น่ะถ้าเรารู้ว่าเขาจะล้างป่าช้าแม่ซื้อน้ำกับข้าวอ่ะไปให้พวกเขา และแม่จะดีขึ้นทันตาเห็นเลย ที่มีอายุขัยตก17 27 37 47 57 67เนี่ย มันตกเกิด7วันตาย7วั ไงเราก็เนี่ยเรารู้ปุ๊บอย่างปริตึงถามเขาดูป้ายอ่ะทีนี้สำนักนี้ งานนี้จะไปล้างป่าช้าแม่บอกแม่ก็เอาตังปัจจัยเนี่ยให้เป็นค่าน้ำค่าข้าวเขา แต่แม่จ๋าจะดีและยิ่งแม่จ๋าทำกับข้าวเป็นกล่องไว้เขาเนี่ยยิ่งดีครับ และแม่จะหมดทุกข์แล้วแม่บอกว่าข้าพเจ้าขอส่งเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเวรใช้ข้าพเจ้าขอถวายข้าวถวายน้ำอย่างเงี้ยดวงแม่จะดีขึ้นเขาเลยหากินดีเลยเปลี่ยน ทานนะแม่ทานต้องได้กินได้ใช้ครับแต่ถ้าเกิดแม่ทำทานไม่กินใช้มันไม่สำเร็จนะครับ ถ้าปีไหนตกเลขอะไรให้มานั่งคุยกันแล้วปู่จะบอกให้แม่ไปทำทานทำบุญดีกว่าแม่เนี่ยทำแล้วบุญไม่สำเร็จไง มาคุยกันแม่มาคุยกันนะครับสิ่งใดเราช่วยได้เราช่วยแล้วก็มาฟังธรรม นะครับอย่างวันนี้ปัจจัยของแม่5 บาท10 บาท100 บาทเนี่ยแม่มาสร้างพระพุทธชินราชนะครับ ปู่เพิ่งสร้างเดือนกุมภาพระพวกนี้วันเดียวเสร็จทั้งหมดนะครับที่นี่พระทันใจ นะครับด้วยแรงคน ต้องบอกก่อนนะครับที่นี่สร้างด้วยแรงคนและศรัทธาเท่านั้น นะครับเพราะทำไมต้องสร้างถ้าใครเคยไปอยู่พม่าอย่างที่ปู่เคยไปอยู่ ที่เจดีย์พุกามเวลากษัตริย์พม่าออกรบ กลับมาเขาสร้างพระองค์หนึ่งกับเจดีย์เขาเรียกทำให้เจ้ากรรมนายเวร ศึกษาทำกว้างครับและแม่จะไปได้ดี นะครับและต้นแบบที่มาสร้างพระเยอะเป็นของสไตล์พ่อปู่สิงห์นวัฒสุอุทัยธานีเพราะท่านเป็นต้นแบบแล้วครับ และเราอยู่ยุคโคตมะเนี่ยยุคที่4พระสีทองอ่ะให้แม่บูชาบ้านใครไม่มีนี่ไม่ได้นะครับพระพุทธชินราช นะไม่ใช่โสธรครับโสธรเป็นต้นศาสนาครับ ไม่เจ็บไข้ได้ป่วยครับ โสธร พุทธชินราชครับและมีเปลวเพลิงสัพพรังสีครับสัพพรังสีเปลวเพลิงเนี่ยเป็นของพญานาคและจะมียักษ์ซ้ายขวา เห็นนึกภาพออกไหม แม่ต้องใครบ้านใครมีพระพุทธชินราชที่ครูบาอาจารย์บอกอ่ะให้สวดบทพาหุงอ่ะ นะครับแม่จะขาดบทพาหุงนะครับวันโกนอ่ะ พาหุงสะและแม่จ๋าอย่าลืมนะครับถ้าใครดวงตกไม่ต้องสวดพุทธคุณหรอกให้แม่สวดเนี่ยสวดอะไรวะสวด พาหุงอ่ะวักหลังอ่ะ ที่เวลาพระจะกลับบ้านอ่ะพระบอกว่าพยานโตโพธิยาผมน้ำมนต์อ่ะแต่ถ้าเป็นแม่เป็นฆราวาสเนี่ยมหาการุณิโกนาโถหิตาแม่ใช้เกินอายุตัวเนี้ยดวงเปลี่ยนเลย นะครับกลับแล้วขอบคุณมากแล้วเจอกันอีก เป็นประธานธรรมใช่ไหมเป็นประธานเจ้าพ่อประธานครับ นี่ปู่นะ มีเขาทำมานี่ครับดีนะ เอาอะไร ตอนนี้ไอ้นี่จะเสร็จแล้วไหมจะเสร็จแล้วหอฉันเนี่ยครับ ครับขอบคุณครับแม่เดี๋ยวของแม่ก็จะวางแล้วสาระ ขอบคุณครับแม่โมทนาสาธุนะครับ อันนี้ประธาน อันนี้เก็บคิดถึงกันนะนะมีนะมานะโชคดีนะเศรษฐีนะเปลี่ยนวาสนานะร่ำรวยถือพร้อมกันอ่ะแม่จ๋าได้สวดพร้อมกันเนี่ย มาจับต่อเร็วถวายปัจจัยแล้ว จับต่อแม่ถ้าถวายถ้าอยากน้ำอย่าจับถ้าถวายตังจับต่อแตะก็ได้แตะจับมา แตะเลยนะแม่ กลับไปก็ได้ถูกไง ได้ถูกโชคลาภ มีเทวดาบอกว่าหลวงปู่ มีก้อนหินก้อนหนึ่งหลวงปู่ถือไว้นะถือไว้ และมีดวงดาวอยู่3ดวงดาว ดวงดาวเนี่ยดวงดาวอยู่ข้างบนนะเดี๋ยวมันจะมาหาดวงดาวตก ไอ้ดวงดาวตกเนี่ย มันเป็นอาทิตย์ กับราหู แต่ดวงดาวยังไม่ตกเนี่ยมันอยู่ข้างบนนะ มันจะเป็นอาทิตย์อีกแล้วและเป็นพฤหัสและเป็นพุธกลางวัน ขอให้ดวงดาวสองกลุ่มเนี่ยไปเปลี่ยนวาสนาแม่ กับทุกๆคน บุคคลใดถึงคราวดวงเปิดขอให้ ตัวเบาตัวโล่ง บุคคลใดดวงดาวไม่เปิดก็ขอให้ได้กินได้ใช้บ้าง สิ่งใดที่เราจะสิ่งใดก็แล้วแต่ที่เราสร้างด้วยตัวเราเองนั่นคือ บุญ อย่าฝากคนทำบุญ คนฝากคนทำบุญนั่นคือคำว่าโมทนาแต่ตัวแทนที่เอามาทำบุญสำเร็จนั่นคือบุญร่วมกัน คนบางคนเขาเอาปัจจัยมาแต่ไม่ได้มาถวาย มันเลยบุญไม่สำเร็จแต่วันนี้แม่ย่านี่แม่น้ำอะไรน้ำกาแฟกูก็ตั้งชื่อแม่แกนี่เปลี่ยนใหม่ได้ไหม แม่สายทานบุญดีกว่าต้องขอขอบคุณนะเจอปู่3-4 ครั้งแม่พามาเลยมีคนแนะนำมาเหมือนกันอยู่สัตหีบเนาะ บ้านฉางขอบคุณ
ปวดมือแล้ว
พ่อตาขอบคุณเมืองเก่านะครับเดี๋ยวตั้งจิตตั้งใจโมทนากันนะครับวันนี้ แล้วก็แล้ววันนี้ปู่จะแจกพระมหาลาภพระศรีวลีจกบาทนะครับคนละ2 องค์เดี๋ยวเก็บไปเป็นเนื้อผงขี้ทูบนะครับเนี่ย ไปใส่รถขี้ทูบ 76 จังหวัด
ยืนจับนานๆแล้วปวดแขน ขยับเข้าไปใกล้
ของดีมากนะเนี่ยเขากลับไปขายของดีมากเลย นะณได้ณดีณเศรษฐีนั่งตรงไหนขอให้กูได้ทรัพย์ท่องอย่างเงี้ย จำไว้นะวัตถุมงคลใดที่เรามีไปต้องมีบทท่อง ไม่ใช่มีเอาไปไม่เคยท่องไม่เคยดีเลยก็เพราะแม่ไม่ได้เสริมบารมีไงสาธุพระศรีวลีเจ้าเอ๋ยนั่งจกบาทตรงไหนลูกก็นั่งตรงไหนณมีณมาณได้ดีณเศรษฐีเนี่ยเป็นเหรียญกลมก็เรียกเหรียญบาทเดี๋ยวแจกหมดเลยแจกให้กลับไปรวยจำได้ไหม ดาวไม่ตก มีอาทิตย์มีพฤหัสมีพุธกลางวัน เมื่อดวงดาวมันตกมาแล้วมันก็แค่สองดวงเองตกมา2 ดวง3 ดวงไม่ตกอยู่ข้างบน ตกมาแล้วมันเป็นอาทิตย์กับราหู แต่ต้องกลับด้วยนะไปไม่กลับไม่ได้นะ ไปแล้วกลับนะ พูดตามกันนะครับ อิมินา
อิมินา
สการเรนะ
สกาเลนะ
พุทธัง
พุทธัง
อภิปูชยามะ
อภิปูชยามะ
อิมินา
อิมินา
สการเรนะ
สกาเลนะ
ธัมมัง
ธัมมัง
อภิปูชยามะ
อภิปูชยามะ
อิมินา
อิมินา
สการเรนะ
สกาเรนะ
สังฆัง
สังฆัง
อภิปูชยามะ
อภิปูชยามะ
พุทธรัตนะ
พุทธรัตนะ
ธัมมรัตนะ
ธัมมรัตนะ
สังฆรัตนะ
สังฆรัตนะ
อิติปิโส
อิติปิโส
วิเสเสอิ
วิเสเสอิ
อิเสเส
อิเสเส
พุทธนาเมอิ
พุทธนาเมอิ
อิมินา
อิมินา
พุทธตังโสอิ
พุทธตังโสอิ
อิโสตัง
อิโสตัง
พุทธ
พุทธ
ปิติอิ
ปิติอิ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
บอกชื่อนามสกุลตัวเองครับ
จินดา พรมสา ครอบครัว
ขอกราบทูล
ขอกราบทูล
ต่อเทวดา
ต่อเทวดา
พ่อซื้อแม่ซื้อ
พ่อซื้อแม่ซื้อ
ประจำวันเกิด
ประจำวันเกิด
เดือนเกิด
เดือนเกิด
ปีเกิด
ปีเกิด
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
โปรดร่วมโมทนา
โปรดร่วมโมทนา
ปัจจัยบุญนี้
ปัจจัยบุญนี้
ในผ้าป่าสามัคคี
ในผ้าป่าสามัคคี
สร้างโรงครัว
สร้างโรงครัว
สร้างวัตถุมงคล
สร้างวัตถุมงคล
พระพุทธชินราช
พระพุทธชินราช
เจดีย์พุทธคยา
เจดีย์พุทธคยา
การปฏิบัติธรรม
การปฏิบัติธรรม
หอฉัน
หอฉัน
ให้พระภิกษุสงฆ์
ให้พระภิกษุสงฆ์
สามเณร
สามเณร
แม่ชี
แม่ชี
บุคคลทั้งหลาย
บุคคลทั้งหลาย
ได้มาทำทาน
ได้มาทำทาน
ขอบุญกุศล
ขอบุญกุศล
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
โมทนา
โมทนา
ปัจจัยนี้
ปัจจัยนี้
เป็นกรวดหินดินทราย
เป็นกรวดหินดินทราย
หล่อหลอม
หล่อหลอม
พุทธภูมิ
พุทธภูมิ
สมณโคดม
สมณโคดม
ใน 5,000 ปีนี้
ใน 5,000 ปีนี้
เจ้าการบัญชีเอ๋ย
เจ้าการบัญชีเอ๋ย
พญายมมัจจุราช
พญายมมัจจุราช
จิตวิญญาณทั้งหลาย
จิตวิญญาณทั้งหลาย
เคยผูกพันกันมา
เคยผูกพันกันมา
ขอปัจจัยนี้
ขอปัจจัยนี้
ส่งให้
ส่งให้
ไม่มีประมาณ
ไม่มีประมาณ
สัตว์เหล่าใด
สัตว์เหล่าใด
ยังไม่รู้บุญ
ยังไม่รู้บุญ
ให้เทวดา
ให้เทวดา
ที่ดูแล
ที่ดูแล
พุทธศาสนา
ที่พุทธศาสนา
จงไปบอก
จงไปบอก
พวกเขาเหล่านั้นเถิด
จงไปบอกเขาเหล่านั้นเถิด
ให้อโหสิกรรม
ให้อโหสิกรรม
กับข้าพเจ้า
กับข้าพเจ้า
ในสัมมาอาชีพ
ในสัมมาอาชีพ
ในครอบครัว
ในครอบครัว
ในโชคลาภ
ในโชคลาภ
เทวดาเอ๋ย
เทวดาเอ๋ย
จงไปบอกพวกเขาเหล่านั้นเถิด
จงไปบอกพวกเขาเหล่านั้นเถิด
ให้เปิดทาง
ให้เปิดทาง
ให้ข้าพเจ้า
ให้ข้าพเจ้า
มีการต่อต้นบุญ
ให้มีการต่อต้นบุญ
100 ล้าน 10 ล้าน
100 ล้าน 10 ล้าน
ปรารถนา สิ่งใด
ปรารถนาสิ่งใด
ขอให้สำเร็จ
ขอให้สำเร็จ
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
โปรดจงน้อมรับ
โปรดจงน้อมรับ
ปัจจัยต้นบุญนี้
ปัจจัยต้นบุญนี้
ไปบูรณะ
ไปบูรณะ
ปฏิสังขรณ์
ปฏิสังขรณ์
พุทธศาสนา
พุทธศาสนา
เป็นตัวแทน
เป็นตัวแทน
ปู่ตากสิน
ปู่ตากสิน
มหาราช
มหาราช
ที่เคยพาบริวาร
ที่เคยพาบริวาร
500 กว่าคน
500 กว่าคน
มาพักพิงอาศัย
มาพักพิงอาศัย
ในจังหวัดระยอง
ในจังหวัดระยอง
เมื่อเข้าจันทบุรี
เมื่อเข้าจันทบุรี
ก่อกู้เอกราช
กอบกู้เอกราช
ให้สยามนี้
ให้สยามนี้
อยู่ถึง286 ปี
1 ถึง 286 ปี
จนถึงวันนี้
จนถึงวันนี้
ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีแผ่นดินอยู่
มีแผ่นดินอยู่
ขอบุญกุศล
ขอคุณกุศล
ไม่มีประมาณ
ไม่มีประมาณ
ให้ดวงวาสนา
ให้ดวงวาสนา
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
จะทำสิ่งใด
จะทำสิ่งใด
ขอบุญสำเร็จ
ขอบุญสำเร็จ
ปัจจัยนี้
ปัจจัยนี้
บริสุทธิ์ดีแล้ว
บริสุทธิ์ดีแล้ว
ขอครูบาอาจารย์
ขอครูบาอาจารย์
โปรดพิจารณา
โปรดพิจารณา
ในปัจจัยของข้าพเจ้า
ในปัจจัยของข้าพเจ้า
ตลอดกาล
ตลอดกาล
นานเทิน
และนานเทอญสา
สาธุสา
ยะสมเด็จนะนำโดยยะ
ธุสาธุอนุโมทามิ
มโน